Bonjour. Aujourd'hui, c'est mardi 24 mars 2020 ทุกครั้งตอนที่พี่ตี๋เรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ เวลาเข้าห้องเรียนมาเนี่ย คุณครูเขาก็จะถามว่าวันนี้วันอะไรนะคะ แล้วก็เขียนบนกระดาน เหมือนกับว่าเป็นการเข้าสู่บทเรียนนะคะ คลิปนี้พี่ตี๋ก็จะฝึกทบทวนประโยคภาษาฝรั่งเศสที่ใช้ในการพูดคุยทางโทรศัพท์นะคะ ก็มีประโยคง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เท่าที่พี่ตี๋สรุปมานะคะ เวลาเราโทรศัพท์เนาะโทรไปละ เราก็จะพูดว่า Allô Allô อันนี้โซพี่ตี๋โทรไปนะคะ Allô อีกคนหนึ่งเขาก็เวลารับสายเขาก็จะบอกว่า Allô Bonjour นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ตี๋อยากจะโทรไปหา Jacques พี่ตี๋ก็จะใช้ประโยคที่ว่า Je voudrais parler à Jacques นะคะ ก็คือฉันต้องการที่จะพูดกับ Jacques นะคะ ประโยคหลักๆก็คือ Je voudrais parler à แล้วก็ตามด้วยชื่อของคนที่เราจะพูดด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่รับเนี่ยไม่ใช่แจ็คนะคะ ใช้ประโยคที่ว่า Jacques est là Jacques est là Jacques อยู่ไหม อันนี้ถ้าเกิดว่าคนที่รับสายนะคะ เขาบอกว่าอยู่นะคะ เขาก็บอก oui นะคะ oui เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปให้นะคะ เราก็จะได้ยินประโยคที่เขาพูดว่า oui je vous le passe oui je vous le passe ก็คือว่าเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปให้นะคะ หรือว่าเป็นการเรียกนะคะ เรียกให้แจ็คมารับโทรศัพท์นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราโทรไปหาคนที่เป็นผู้หญิงนะคะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราโทรไปละ Allô คนที่รับสายก็พูดรับ Allô Bonjour สมมติว่าพี่ตี๋จะโทรไปหามิเชลนะคะ มิเชลเป็นผู้หญิงเนาะ Je voudrais parler à Michel ฉันต้องการที่จะพูดกับมิเชลนะคะ แล้ว มิเชลอยู่ไหมนะคะ Michel est là Michel est là ประโยคคำถามต้องใช้เสียงสูงนะคะ คนรับสายนะคะ เขาก็จะพูดว่า oui อันนี้ในกรณีที่มิเชลอยู่นะคะ oui เขาก็บอกว่าเขาจะไปตามมิเชลมาให้นะคะ ก็จะใช้ประโยคที่ว่า Je vous la passe Je vous la passe Michel นะคะ ก็คือว่าเดี๋ยว มิเชลอยู่ เดี๋ยวฉันเอาโทรศัพท์ไปให้นะ ฉันจะไปตามมิเชลมาให้ เมื่อกี้เห็นความแตกต่างไหมคะ ระหว่าง Oui je vous le passe Jacques กับ Oui je vous la passe Michel นะคะ เพศชายนะคะ ก็ต้องใช้ le passe แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ต้องใช้ la passe อย่างเมื่อกี้เวลาเราโทรไปนะคะ ที่พี่ตี๋ยกตัวอย่าง อย่างบอกว่า Je voudrais parler à Jacques Jacques est là Jacques est là Jacques อยู่ไหมนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ชื่อนะคะ ใช้คำสรรพนามแทน เราก็ใช้สรรพนามที่ว่า il est là Il est là Il est là ถ้าพูดเร็วๆก็ il est là Il est là ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ใช้ elle ใช่ไหมคะ Elle est là Elle est là ถ้าอ่านเร็วๆเป็นประโยคคำถามก็จะพูดว่า Elle est là หล่อนอยู่ไหม <laughs> หรือแปลว่าเธออยู่ไหมนะคะ เธออยู่ไหม เขาอยู่ไหมนะคะ Il est là เขาอยู่ไหมค่ะ เรามาทบทวนกันอีกทีนะคะ Allô ก็คือเวลา พูดสายโทรศัพท์ทักทายนะคะ Allô Allô Bonjour Je voudrais parler à แล้วก็ตามด้วยชื่อคนนะคะ อันนี้ก็คือว่าฉันอยากจะพูดสายกับ อยากพูดสายกับใครก็บอกไปนะคะ Je voudrais parler à Jacques ฉันต้องการพูดสายกับแจ็คนะคะ Il est là เขาอยู่ไหมนะคะ หรือ Jacques est là Jacques อยู่ไหมนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่รับสายเนี่ยเขาไม่รู้จักเรานะคะ เขาก็จะถามเรานะคะว่า Qui est-ce Qui est-ce ใครจะพูดสายด้วยคะนะคะ เขาก็ถามว่าใครนะคะ Qui est-ce พี่ตี๋ก็ต้องตอบไปนะคะว่า C'est T C'est T นะคะ เนี่ย ตีเอง ตีพูดเองนะคะ ตีอยากจะคุยโทรศัพท์ด้วยนะคะ C'est T ทีนี้ตอนช่วงที่เขา ไปตามนะคะ ไปตามคนจะมารับสาย เขาก็จะใช้ประโยคที่ว่า un instant un instant un instant หรือถ้าอ่านช้าๆ un instant นะคะ อ่านเร็วๆก็จะเป็น un instant s'il vous plaît อย่าลืมประโยค s'il vous plaît นะคะ ก็หมายถึงว่ากรุณาถือสายรอสักครู่ ถ้าเราไม่ใช้ un instant หรือ un instant นี่นะคะ อาจจะใช้คำว่า attendez une minute attendez une minute เหมือนคล้ายๆว่ารอสักครู่นะคะ s'il vous plaît ค่ะ หรือจะบอกว่า attendez un peu attendez un peu s'il vous plaît ก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับประโยค อันนี้เป็นประโยคง่ายๆเลยนะคะที่พี่ตี๋สรุปมา เพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางที คุณสามีนะคะ คุณบอสเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยชอบ พกโทรศัพท์มือถือติดตัวนะคะ วางระเกะระกะ พี่ตี๋ก็ต้องเป็นเลขานะคะ เลขานุการกินีค่ะ เวลามีคนโทรศัพท์มา คุณบอสวิ่งมารับไม่ทันนะคะ พี่ตี๋ก็ต้อง รับเรื่องก่อนนะคะ พอคนโทรมา Allô นะคะ พี่ตี๋ก็ Allô bonjour ค่ะ นะคะก็จะเป็นประโยคประมาณนี้นะคะเบื้องต้น โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่ารับชมคลิปแล้วมีความผิดพลาดประการใดพี่ตี๋ก็ต้องขออภัยมาณจุดนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ตี๋อยากจะฝึกฝนนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆที่รักในภาษาฝรั่งเศสมาทบทวนกับมาดามตี๋วีซ่านะคะสำหรับท่านผู้รู้หรือท่านที่มีประสบการณ์ ก็สามารถชี้แนะแนวทางแล้วก็คอมเมนต์บอกพี่ตี๋ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณจากมาดามตี๋วีซ่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Merci et à bientôt. Au revoir. Bye. Allô Allô ไม่ใช่ hello นะคะ Allô Bonjour. Je voudrais parler à Jacques. Jacques est là? Oui. Je vous la place. Jacques. Oui, je vous la place. Michel. Elle est là? Il est là? Allô? ทบทวนนะคะ Je voudrais parler à Michel. Elle est là? Elle est là? Elle est. Elle est là? Oui. Qui est-ce? Oui, qui est-ce? C'est Jacques. Un instant, s'il vous plaît. ยากหน่อยนะคะคำนี้นะคะ Un instant. Un instant. Un instant. S'il vous plaît. Attendez une minute. Attendez un peu. Merci et à bientôt. Au revoir. Bye.